เหมือนกับเราไปสปาเลยทุกคน โอ้โห ฟินมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะนี้เนี่ยว่านมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ เขาเป็นเซตสปาค่ะ ที่ดูแลผิวตัวของเราเนี่ยให้มันขาวกระจ่างใสทั่วเรือนร่างเราอยู่บ้านเราก็สวยได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เราต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ เขาเป็นลายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลผิวกายของเรา แล้วก็เป็นการทำสปาที่บ้านแบบง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ ค่ะ ตัวแรกมีชื่อว่า Claire Gentle Refiling Milky Scrub นะคะ ตัวนี้จะมีเนื้อเป็นแบบสครับ มีเนื้อสครับแบบว่าผลัดเซลล์ผิวของเราอย่างอ่อนโยน แบบทนุถนอมผิวเรา แต่ผลัดผิวที่ตายแล้ว นั่นก็คือขี้ไคลออกไปก่อน เพื่อที่จะแบบว่าเปิดผิวให้บำรุงกับวิตามินต่างๆ ให้มันซึมเข้าผิวได้แล้วมันจะกระจ่างใสเองทุกคน เราจะใช้คู่กันนะทั้งหมด 2 ตัว ก็คือตัวนี้เป็น Claire Milky Body Booster ซึ่ง booster ตัวนี้เนี่ยเขา boost ผิวของเราขึ้นมาใหม่นะคะ ใช้คู่กันเนี่ยทั้งผลัดเซลล์ผิวขัดขี้ไคลออกแล้วก็บำรุงเป็นตัวน้ำนมนะคะเบอร์รี่ 7 ชนิด เบอร์รี่ที่ดีที่สุดในโลกอะทุกคน คือเขาสกัดลงมานะคะ ในตัวผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 4 ตัวในไลน์นี่แล้ว จะมี antioxidant ตัวต้านอนุมูลอิสระนะให้เราเนี่ยผิวแก่ช้าทุกคนอ่ะใช้ 2 ตัวนี้คู่กันนะคะทุกคน เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ผลัดเซลล์ผิวก็แบบ เปิดสปาที่บ้านเนี่ยทุกคนแบบลันล่าลันล่ามีความสุข แนะนำว่าให้ขัดตัวหรือว่าสครับผิวเพื่อผลัดขี้ไคลที่ตายแล้วไปอาทิตย์ละประมาณ 2-3 ครั้งได้เลยค่ะ หรืออยากจะทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ เพราะว่าเรามีเซตสปาอยู่ที่บ้านแล้ว เรามาดูนะเป็นตัวต่อไป Claire Berry Smoothing Shower Gel นะคะ ตัวนี้เนี่ย
เป็นเจลอาบน้ำที่มีกลิ่นหอมและคุณประโยชน์จากเบอร์รี่ 7 ชนิดค่ะ
ซึ่งเบอร์รี่ 7 ชนิดตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ feel แบบ หอมแบบผ่อนคลาย คลายเครียด ลดอาการซึมเศร้า ทำให้เราสดชื่น คือแบบอาบไปฟองนี่แบบนุ่ม แล้วเราก็แบบฟินนะ หลับตาไปด้วยถูไปด้วย คือมันดีจริงทุกคนตัวเนี้ยนะ ไม่มีสารอันตรายนะคะ หรือว่าสารฟอกขาวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็นสารสกัดที่ดีที่สุดนะ มาไว้ในขวดนี้ พอเราอาบน้ำเสร็จปุ๊บ โอเค อารมณ์ดีสดใสตื่นตัวพร้อมรับวันใหม่ปุ๊บ เราเช็ดตัวให้เรียบร้อยเนี่ย ตัวต่อไปนั่นก็คือตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้มีชื่อว่า Claire Milky Whitening Body Spray ค่ะ หลังจากที่เราผลัดเซลล์ผิว เราจะทำยังไงให้ผิวของเราได้รับวิตามินเยอะๆ แล้วก็ผิวขาวกระจ่างใสอย่างทั่วเรือนร่าง เจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะคะ
ด้วยสารน้ำนมเข้มข้น ผสานกับสารสกัดจากเบอร์รี่ 7 ชนิด ทำให้ผิวของเราอ่อนวัย เนียนนุ่มชุ่มชื่น และดูขาวกระจ่างใสทันทีหลังจากที่ใช้
ที่สำคัญมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ แบบ milky milky เบอร์รี่เบอร์รี่เอามา mix รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ พอใช้แล้วก็จะรู้สึกว่า อุ๊ย เป็นผู้หญิงตัวหอมจังเลยอยากใครๆก็อยากอยู่ใกล้นะคะ เพราะว่าเราอาบน้ำแล้วก็ดูแลตัวเองดีแบบนี้ เอาเป็นว่าแนะนำนะคะเป็นเซตสปาละกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่บ้านเนี่ยอยากจะไปเข้าสปาอยากจะดูแลผิว ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุดในช่วงแบบนี้เลยค่ะ
ให้ดูผิวนะคะ พอกระทบกับแสงแดดแล้วคือ ออร่ามากทุกคน
นะถ้าเกิดว่าใครถูกใจก็ไปหาสั่งซื้อกันได้ค่ะ ตอนนี้ก็มีช่องทางจัดจำหน่ายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางออนไลน์ก็ดีนะคะ สั่งซื้อกันได้ง่ายมาก ส่งตรงถึงบ้านทุกคนได้ด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย